สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Rajabhat Talk ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคกลาง และมหาวิทยาลัยสวนดุสิตประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และในวันนี้นะครับ เราได้รับเกียรติจากท่านอธิการบดี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชัยฤทธิ์ศิราเดชสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมผมอยากทราบจำนวนบัณฑิตที่เข้ารับพระราชทานด้วยครับผม
ครับ สำหรับปีนี้นะครับ บัณฑิตของมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง เป็นบัณฑิตที่สำเร็จการศึกษา ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะฮะ จำนวนที่เข้ารับพระราชทานในในวันนี้ ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย คนนะครับ จากบัณฑิตที่สำเร็จการศึกษาทั้งหมด สาม สามพัน เศษๆ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณสัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะสำหรับบัณฑิตที่มาเข้ารับประทานปริญญาบัตรในในปีนี้เว้นบางส่วนที่
ครับ
ไม่ไม่ได้มานี่ก็ เนื่องจากว่าติดภารกิจนะครับ แต่ว่าทางมหาวิทยาลัยก็ ให้โอกาสก็คือในรอบถัดไปถ้าถ้ามีความประสงค์นะฮะก็จะจะยังให้เขารับพระราชทานปริญญาบัตรนะครับเพราะหลายคนเขาติดภารกิจจริงๆนะครับ
ครับ ครับผมมีคณะอะไรบ้างครับผม
จอมบึงจะมีทั้งหมดหกคณะนะฮะ มีหนึ่งคณะครุศาสตร์สองคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สามคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสี่คณะ การจัดการนะฮะ ห้า คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม หกวิทยาลัยมวยไทยและการแพทย์แผนไทยอันนี้เป็นปริญญาตรีนะฮะมีอีกส่วนหนึ่งก็คือบัณฑิตวิทยาลัย นี่ก็จะเป็นระดับปริญญาโทและปริญญาเอกซึ่งปีนี้ก็จะมีปริญญาโทสามสาขาวิชา ปริญญาเอกสามสาขาวิชาที่เข้ารับทานปริญญาบัตรในปีนี้ครับ
ครับความโดดเด่นของมหาวิทยาลัยของท่านเป็นอย่างไรบ้างครับผม
ราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงเนี่ยเป็น มหาวิทยาลัยเรียกว่าขนาดไม่ใหญ่มากนักนะฮะก็คือ จะว่ากลางก็ไม่ใช่นะมันก็คือขนาด คือมีนักศึกษาประมาณ ห้าพัน กว่าคน นะครับจุดเด่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงก็คือเนื่องจากว่าราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงเนี่ยเริ่มต้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด จากวิทยาลัยหมู่บ้านนะฮะ โดยมีแนวคิดสำคัญตอนปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ก็คือเอา เด็กที่เรียนเก่ง และก็ มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะพัฒนาท้องถิ่นเนี่ยมาเรียน ที่จอมบึงนะฮะเป็นเวลา ห้า ปีได้รับทุนมาเรียนเพื่อที่จะได้สองอย่างหนึ่งก็คือ ได้ได้วิชาครูเพื่อที่จะกลับไปเป็นครูในชนบทอันที่สองก็คือได้วิชาชีพ ที่เป็นวิชาชีพทางช่างเพื่อไปพัฒนาชุมชนนะฮะซึ่งจุดเด่นนั้นเนี่ยจะเป็นจุดเด่นที่ราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงยังคงรักษาความโดดเด่นในเรื่องของครูไว้ได้นะฮะจนถึงจนถึงวันนี้ ที่เรามีโครงการหลายโครงการ ที่เป็นโครงการที่ สนับสนุนให้เด็กที่มี ความตั้งใจอะนะฮะที่จะไปเป็นครูในท้องถิ่นทุรกันดารเนี่ยมาศึกษาที่นี่นะฮะเราได้รับคัดเลือกให้เข้าโครงการสำคัญสำคัญ ที่ที่เป็นโครงการที่เอาคนในท้องถิ่นเนี่ยมาเรียนแล้วก็กลับไปแล้วใช้ท้องถิ่นนะยกอย่างเช่นโครงการบัณฑิตคืนถิ่น นะครับซึ่งเป็นโครงการตามพระราชดำริ ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ ซึ่งทำมาแล้วสี่รุ่นนะฮะเรามีโครงการล่าสุดของกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาก็คือครูรักถิ่น นะฮะซึ่งครูรักถิ่นก็ เอาเด็กที่อยู่ชายขอบเด็กที่ไม่มีโอกาสทางการศึกษาเนี่ยมาเรียนระดับปริญญาตรีนะครับจบแล้วก็ กลับไปสอนในพื้นที่ของตนเองนะครับโดยได้รับทุนเรียน แล้วก็มีตำแหน่งบรรจุนะฮะแต่ว่านอกจากเป็นครูสอน ปฐมวัยต้องไปสอนประถมและอีกอันหนึ่งที่ต้องทำก็คือไปพัฒนาท้องถิ่นนะฮะอันนี้ถือเป็นจุดเด่นอีกอันหนึ่ง จุดเด่นอีกอันหนึ่งของราชภัฏบ้านจอมบึงก็คือเรามีวิสัยทัศน์ก็คือ เป็นมหาวิทยาลัยคุณภาพชั้นนำ นะฮะเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นบนพื้นฐานภูมิปัญญาไทยนะครับงั้นสิ่งที่มหาลัยทำแล้วก็มีที่เดียวในโลกนะฮะ ก็คือการนำเอา ศิลปะการต่อสู้มวยซึ่งเป็นภูมิปัญญาไทยนะฮะ มาพัฒนาให้เป็นวิชาการ เดิมมันเป็นวิชาชีพก็คือ คือนักมวยก็คือไปชกมวยนะก็เป็นอาชีพนะฮะแต่ว่าที่ราชภัฏจอมบึงเนี่ยทำมาสิบปีแล้วนะครับก็คือเราพัฒนามาเป็นหลักสูตรระดับปริญญาตรี นะฮะ มวยไทยศึกษาพละศึกษาเป็นเอกคู่นะฮะปริญญาโทมวยไทยศึกษาและปริญญาเอกมวยไทยศึกษานะครับซึ่งก็เป็นที่เดียวในโลกซึ่งเราก็ได้ยกระดับวิชาชีพมวยเนี่ยให้เป็นวิชาการนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นอีกอีกประการหนึ่งของราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนะครับ
ครับ อัตลักษณ์นักศึกษาโดยภาพรวมของท่านเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับ ก็คืออัตลักษณ์นี่เราเราวางตั้งแต่ปีสองสี่เก้าเจ็ด นะฮะก็คือ บัณฑิตที่จบจากราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงเนี่ยจะต้องมีคุณลักษณะอยู่สามประการหนึ่งก็คือเป็นคนใฝ่รู้นะฮะ สองก็คือ สู้งานนะฮะใฝ่เรียน ใฝ่เรียนก่อนนะฮะใฝ่เรียนใฝ่รู้แล้วก็สู้งานนะฮะ ซึ่งเป็นอัตลักษณ์ที่โดดเด่นซึ่งซึ่งมหาลัยไม่ได้บอกว่าเด่นนะก็คือผู้ประกอบการนะฮะก็จะพูดถึงบัณฑิตที่จบจากราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนะครับจะมีลักษณะที่เด่นมากๆก็คือเรื่องของความอดทนนะครับในการที่จะทำงานที่อาจจะต้องใช้เวลาเยอะทำงานที่อาจจะต้องมีการเรียนรู้ประสบการณ์อะไรใหม่ๆเพิ่มเติมนะฮะซึ่งซึ่งบัณฑิตของราชภัฏจอมบึงตามที่ผู้ประกอบการ ได้ให้ความคิดเห็นมาก็ก็จะบอกว่าเราจะมีจุดเด่นเรื่องนี้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น อัตลักษณ์ที่สำคัญนะครับ และ ช่วงหลังมาหลังจากที่เรามียุทธศาสตร์ราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นนะฮะมหาวิทยาลัยก็ได้นำเอาพระบรมราโชบาย ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะครับมาเติมเข้าไปในอัตลักษณ์ของบัณฑิตของมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านจอมบึงนะฮะ ก็คือให้มีทัศนคติที่ดีและถูกต้องต่อบ้านเมืองนะครับมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง แล้วก็ มีงานทำนะครับและที่สำคัญนะฮะก็คือจะต้องเป็นคนดีมีจิตอาสา ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเราก็ได้เอาไปเพิ่มเติมอยู่ในอัตลักษณ์นะฮะทั้งฝ่ายดีฝ่ายรู้สู้งานที่มีมีแต่เดิมอยู่แล้วนะครับก็ได้เพิ่มเติม เพื่อให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นและก็เป็นไปตามพระบรมราโชบาย ของในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับ
ครับผม ในสิ่งที่เป็นความมุ่งมั่นหรือว่า Quick Win ในสมัยของท่านเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับ อ่า ควิกวินที่มหาวิทยาลัยวางไว้ก็คือเนื่องจากว่าการศึกษาในยุคปัจจุบันเนี่ยเน้นเรื่องการมีงานทำนะฮะดังนั้นสิ่งที่มหาวิทยาลัยวางก็คือว่าทำยังไงจะให้นักศึกษาเนี่ยมีงานทำ นะฮะตั้งแต่เรียนหนังสือเลยนะ งั้นสิ่งที่เป็นควิกวินในปีหน้าคือเราจะปรับทุกหลักสูตรของราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงเนี่ยให้มีหลักสูตรที่เรียกว่า non degree นะฮะอยู่ในหลักสูตรดีกรีหลักสูตรดีกรีคือเรามีปริญญาตรีเป็น non degree ก็จะเป็นสัมฤทธิบัตรเป็นประกาศนียบัตรนะครับก็คือทุกหลักสูตรเนี่ยให้มีหลักสูตรระยะสั้น เพื่อให้นักศึกษาที่สนใจจะทำอาชีพในในตอนที่เขาเรียนหนังสือเนี่ยได้ไปเรียนเพิ่มเติมนะฮะเป็น enrichment program ทุกหลักสูตรเลยนะให้มีนะครับแล้วก็มหาวิทยาลัยกำหนดเป็นเป้าหมายจำง่ายๆว่าจบแล้วมีเงินเก็บ งั้นจบแล้วมีเงินเก็บก็คือช่วงที่เรียนหนังสือเนี่ย จะต้องทำงานไปด้วยนะฮะซึ่งมหาวิทยาลัยก็ได้วางรากฐานไว้พอสมควรนะฮะก็คือ ในเรื่องของการศึกษากับการมีงานทำการปรับหลักสูตรให้เป็นสหกิจศึกษาให้ให้มากที่สุดอันนี้ก็คือเรื่องของ Quick Win อันแรกที่ที่วางไว้นะครับ Quick Win ที่สองของมหาวิทยาลัยก็คือเนื่องจากว่าการศึกษาในยุคปัจจุบันนี้เป็นการศึกษาที่ไม่ได้ตอบสนองเฉพาะคนที่จบม.ปลายมาเรียนเท่านั้นนะ เป็นการศึกษาที่ต้องตอบสนองคนทุกช่วงวัยดังนั้นสิ่งที่มหาวิทยาลัยได้ทำไปแล้วก็คือเรื่องของระบบธนาคารหน่วยกิต นะครับซึ่งระบบธนาคารหน่วยกิต ของราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงที่ทำมาสองปีแล้วเนี่ยก็คือกำหนดไว้ว่า ใครอยากจะเรียนได้เรียน เราไม่จำกัดคุณวุฒิของคนที่จะมาเรียนหลักสูตรของมหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็อันที่สองก็คือทุกหลักสูตรจะเน้น ความสามารถที่จะทำได้จริง นะฮะที่จะทำได้จริงนะครับแล้วก็สะสมหน่วยกิตนะครับเมื่อถึงจำนวนหน่วยกิตที่เหมาะสมก็ให้สัมฤทธิบัตรให้ประกาศนียบัตรนะฮะและสะสมจนถึงระดับปริญญาตรีนะครับและตอนนี้เราก็เริ่มที่จะ ประชาสัมพันธ์เริ่มที่จะทำความร่วมมือนะฮะกับโรงเรียนมัธยมทำความร่วมมือกับ อาชีวศึกษาในจังหวัดทำความร่วมมือกับการศึกษานอกโรงเรียนนะครับเพื่อที่จะให้คนที่ เข้าถึงอุดมศึกษาไม่ได้เนี่ยได้ได้เข้าถึงโดยระบบธนาคารหน่วยกิตนะครับแล้วก็ควิกวินสุดท้ายที่เป็นควิกวินที่สำคัญของมหาวิทยาลัยก็คือเรื่องของการพลิกโฉม นะฮะที่ตอนนี้ราชภัฏบ้านจอมบึงเนี่ยอยู่ในมหาวิทยาลัยกลุ่มที่สามนะฮะซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่มุ่งเน้นในเรื่องของการพัฒนาท้องถิ่นชุมชนนะฮะดังนั้นสิ่งที่มหาวิทยาลัยดำเนินการไปแล้วนะครับก็คือเรื่องของแหล่งเรียนรู้ สัมมาชีพนะครับที่ต้องการให้มันมีแหล่งเรียนรู้สัมมาชีพแหล่งเรียนรู้สัมมาชีพก็คือเป็นเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ชาวบ้านมาใช้งานก็ได้นักเรียนมัธยมมาใช้งานก็ได้นักศึกษาเราเองนะครับก็ มีส่วนร่วมในการที่จะจะไปพัฒนาทำให้เกิดแหล่งเรียนรู้สัมมาชีพในแต่ละพื้นที่นะครับทั้งในพื้นที่ในราชบุรีหรือพื้นที่ที่เป็นภูมิลำเนาของนักศึกษาเองนะครับเพื่อที่จะส่งเสริมประสบการณ์ของนักศึกษาโดยตรงนะอาจจะผ่านโครงงานผ่านกิจกรรมต่างๆผ่านการมีงานทำนะฮะและก็โรงเรียนมัธยมที่อยู่ในพื้นที่ก็สามารถที่มาใช้แหล่งเรียนรู้ในพัฒนาพัฒนานักเรียนของเขาได้ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่นะครับซึ่งอันนี้เราต่อยอดจากโครงการ ยู ทู ที นะฮะจริงๆแล้วเดิมเนี่ยทำทำอยู่แล้วแต่ว่าพอมีโครงการ ยู ทู ที เข้ามาตรงนี้เริ่มมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้เป็นควิกวินสามอย่างนะฮะที่คิดว่าถ้าสำเร็จแล้วมันจะเกิดประโยชน์ทั้งต่อนักศึกษาเองต่ออาจารย์เองที่ได้พัฒนาศักยภาพของอาจารย์นะและก็ต่อประชาชนที่อยู่ในอยู่ในพื้นที่นะครับ
ครับ
อยู่ในแต่ละหมู่บ้านตำบลนะฮะครับ
ครับผม และอย่างสุดท้ายนี้นะครับผมขอให้ท่านแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่ด้วยครับ
ครับ ก็ในโอกาสสำคัญนะครับของการเข้ารับทานปริญญาบัตรในในปีนี้นะครับซึ่งเป็นบัณฑิตที่สำเร็จการศึกษาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หกสิบเอ็ด และ หกสิบสอง นะครับ ในนามของผู้บริหารคณาจารย์นะฮะบุคลากรเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายของมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตทุกท่านนะครับทั้งระดับปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกที่ได้เข้าร่วมพิธีที่สำคัญในวันนี้นะครับและก็ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้ปกครอง ทุกท่านด้วยนะครับที่วันนี้เป็นความสำเร็จที่น่าภาคภูมิใจนะฮะที่บุตรหลานของท่านได้ประสบความสำเร็จทางการศึกษานะครับซึ่งก็จะเป็นทรัพยากรบุคคลที่สำคัญของประเทศนะฮะในการที่จะใช้ความรู้ที่เขาได้ร่ำเรียนจากราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงไปประกอบสัมมาชีพและก็ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติบ้านเมืองต่อไปนะครับขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนะครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชัยฤทธิ์ศิราเดชขอบคุณมากนะครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ